มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกๆท่านอีกรอบเด้อเนาะมาพบกันอีกรอบเนาะเป็นช่วงของฮานอยเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะวันที่สองพฤศจิกายนหกหกเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ อีกบ่จัก ท่านเนาะก็สิ ได้ไลฟ์สดแล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์ที่พี่น้องเข้ามา ให้กำลังใจเนาะก็ขอได้เด้อเนาะขอฝากกดติดตามนำแน่เนาะ แล้วก็ ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้นำเด้อเนาะโอนไว จ่ายจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปทางร้านมั่งมีก็ให้กดเข้าไปเนาะตรงใต้คอมเมนต์ที่น้องหวานใจได้วางไว้ให้เด้อเนาะกดเข้าไปตรงที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะที่เป็นบ้านมั่งมีหกหกหกอ่ะกดเข้าไปแล้วก็ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะ แล้วก็บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับหวานใจแล้วเนาะท่านใดที่ว่าเข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อขอให้แบบว่าได้รับโชคลาภกับหวานใจไปทุกทุกแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยเนาะแล้วก็หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะใครที่ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจหวานใจขอให้ได้รับโชคลาภกันทุกๆท่านเด้อ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจ เฮ็ดได้สามกับหกเนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สามกับหกอีกเด้อมื้อนี้นะ กระเจาะให้เนาะก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ แล้วก็สามเก้าเนาะสามศูนย์สามหนึ่ง สามสองสามสี่ สามเก้า เจาะหกก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม แล้วก็หกเก้าเนาะหกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม แล้วก็หกเก้ามื้อนี้หวานใจให้วิ่งสามกับหกเนาะฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะบอกว่าท่านสีจิ้มสีเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้คัดออกมาให้เนาะก็ขอให้เข้าตัวเจาะแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางท่านก็อาจจะทุนน้อยแน่เนาะก็อยากได้ค่ากับข้าวกันเล็กๆน้อยๆเนาะก็เสือซื้อน้อยแต่ว่าทุนน้อยก็ ซื้อแบบว่าซื้อเอาแต่ตัวจิ้มเอาแต่ตัวเจาะเนาะที่น้องหวานใจได้เจาะให้เนาะก็บอกว่าท่านสีเจาะจิ้มตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่ท่านได้จิ้มลงไปเด้อเนาะก็เนาะเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยการมาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะเข้ามา ให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะสำนี้ก็ ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ปังๆกันทุกทุกท่านมื้อนี้ก็ ขอภาวนาให้เนาะแตกทั้งสี่หน่อยห้าหน่อยมีจักหน่อยก็ขอให้แตกเนาะขอให้มาตัวเจาะ ก็ ท่านใดที่ว่า บ่มีร้านเล่นเนาะที่ว่า ฮานอยเนาะก็สิมีแบบว่าทั้งฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจฮานอย สามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอยกาซาดล่ะแล้วก็พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะท่านใดที่ว่าอยากจะจิ้มเนาะ ฮานอยที่หวานใจได้เว้าไปนั้นก็บ่มีร้านจะจิ้มเนาะก็ให้มาตรงที่คอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะเพิ่นให้บริการทุกๆแนวทางเนาะเพราะว่าสิเป็นแนวทางอย่างก็มีครบจบทุกในบ้านหลังเดียวเนาะก็เข้ามาแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะก็โอนเทโอนจริงบ่มีคำว่าโกงเนาะได้ซื้อหลายก็ได้หลายซื้อน้อยก็ได้หลายคือกัน <laughs> ก็เนาะเข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความมั่งมีคือกับซื้อร้านเด้อเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกันในเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ สิได้มีกำลังใจไปนำกันเนาะสู้ไปนำกันเพราะว่าหวานใจก็ยังบ่ได้ผ่านเนาะบ่ได้ผ่านแบบว่า ทางเนาะกฎของช่องเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็หวังแต่พี่น้องแหละเนาะเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกันโดยการเข้ามาชมคลิปก็บ่เบิ่งจบคลิปก็ได้เนาะแค่เข้ามาเอาแต่ตัวเลขแล้วก็ออกไปก็ได้เนาะพอให้แบบว่าได้ยอดแบบว่า ยอดคนแบบว่าเข้ามาเบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะก็สะสมไปมือละน้อยมือละเล็กละน้อยเนาะก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกัน แล้วก็ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้นำเนาะก็โอนไวจ่ายจริงก็ จะโอนบางครั้งมันก็อาจจะช้าแน่หน่อยนึงก็ให้อภัยกันเด้อเนาะบางทีก็ เพราะว่าลูกค้าอาจจะหลายเนาะแต่ว่าแอดมินก็อาจจะแบบมีตกพก จะเอิ้นจังได <laughs> ตกบกพร่องน้อยนึงก็ก็ให้อภัยกันเนาะก็มีหยังก็ให้สอบถามกันเข้ามาเนาะถ้าแบบว่าถึกแล้วบ่ บ่ทันได้เงินหรือว่าโดนเนาะเพิ่นนาน โอนให้ก็ให้ทักมาถามกันได้เนาะสอบถามกันเข้ามาเด้อเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขเนาะบ่ว่าท่านสิเข้ามาเอาแนวทางหยังก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะขอให้ได้รับโชคลาภขอให้ได้ค่ากับข้าวกันทุกๆท่านเด้อเนาะก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจ ขอให้ เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ